สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน ด่วนด่วนจ้า สายด่วนก่อนเที่ยงจากเซียนอุบลพี่น้องจ้า เพิ่นได้ส่งให้สาวบ้านนามาเว้ามาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องเด้อค่ะ เป็นสายด่วนเลขซองสามแสนพะนะ ฟันธงเม็ดเดียวโตเดียวโคโล แลนบนลางเม็ดเดียวแล้วก็สามตัวเม็ดเดียว เอาค่ะ เอาไปพิจารณาซ้อมเด้อค่ะ สาวบ้านนานำมาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเพื่อเป็นแนวทางจ้ะ บ่เพื่อเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งค่ะ ว่าทางเซียนเพิ่นส่งมาให้ตัวใดให้สาวบ้านนาเว้าให้ฟังตัวใด ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้าค่ะเพิ่นส่งมา เพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะบ่ว่างให้สัมภาษณ์ให้สาวบ้านนานั่งเว้าเวะๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง เอาไปเว้าเอาเด้อสาวบ้านนา มักที่สุดคือโตเก่าหาพะนะห่วย โตนี่คือซื้อบ่ได้แท้เนาะค่ะแม่นอันโพดโพบักโมบักเขียบแล้วติเอ้าจ้ะนี่เลยจ้ะ สายด่วนเนาะค่ะหวยซองเนาะค่ะสามแสนฟันธงไปที่เม็ดเดียวจ้า ห้าฟันไปที่บนล่างจ้าในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดเม็ดเดียวหกเก้าห้า หกห้าเก้าห้าหนึ่งห้าและศูนย์ห้าจ้า เลขนี้แค่นี้ละจ้ะเอาสิไปให้เบิ่งชัดๆในกระดาษเด้อ นี่ละจ้ะชัดเจนเนาะค่ะหลายผู้หลายคนก็ถามมาว่าเซียนอุบลกับออยคนเดียวกันบ่คนเดียวกันจ้าแต่เพิ่นวางอยู่ในช่องสาวบ้านนาน่ะเป็น เซียนอุบลเนาะค่ะเนาะ กะแจ้งให้เข้าใจค่ะหลายผู้หลายคนกะถามมาตามนี้จ้ะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดเลขหวยซองซองสามแสนพี่น้อง ตัวเดียววิ่งไปที่ห้าจ้ะฟันไปที่หกเก้าห้าเม็ดเดียวโตเดียวโคโล แต่ว่าเพิ่นจับแยกให้เนาะค่ะหกห้าเก้าห้าหนึ่งห้าและศูนย์ห้าแต่เพิ่นเน้นๆให้เพิ่นมักที่สุด เก้าห้าจ้ะแต่เลขตัวนี้ซื้อบ่ได้บักอันโพดโพบักโมบักเขียดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เก้าห้าห้าเก้านี่คู่งวดค่ะเข้าโครงการคนละครึ่ง เอาจังใดกะ นำมาแบ่งปันเป็นแค่แนวทางซื่อๆเด้อพี่น้อง สายด่วนก่อนเที่ยงค่ะซองละสามแสนผู้ใดสายแลนแลนเอารถค่ะไปที่หนึ่งเม็ดเดียวตัวเดียวบนล่าง ขอบบุญขอบคุณเซียนอุบลที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่บ่ถิงบ่ปะยังนำตัวเลขให้สาวบ้านนานางวาเวเวสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังสำหรับคนมักเท่านั้นเด้อคนบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านจ้า ย้ำเหมือนเดิมค่ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปทุกคลิปทุกวิดีโอกะย้ำคือเก่าแนวทางเด้อจ้ะเอาคลิปนี้บ่บ่หลายใหญ่ไปในงวดวันที่หนึ่งสิงหารวยๆปังๆจับเงินล้านเงินแสนสู่ผู้สู่คนคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ